สาม สอง
ชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะ เดือนที่ดาวใหญ่ๆระดับตรีเทพย้ายสามดวงด้วยกันในเดือนนี้ หนึ่งในนั้นคือดาวราหูย้ายในวันที่ห้าพฤษภาคมเวลา เก้าจุดสี่สี่ น สองคือดาวพฤหัสย้ายในวันที่สิบสามพฤษภาคม ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น และสามดาวเสาร์ย้ายในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเวลา นะครับตีหนึ่งห้าสิบหกนาที นะครับชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤษภาคมก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครนะครับในทุกๆช่องทางของดูดวงดี by ที วี by Today แล้วก็ทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงนะครับ ชาวลัคนาราศีธนู หนึ่งถึงห้า พฤษภาคมจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงิน ติดต่ออะไรเกี่ยวเรื่องของที่ดินที่ทางอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะจะได้รับความสำเร็จดี วันที่ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ นะครับจะมีความสำเร็จมีข่าวดีในการติดต่อนานับประการ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า เอ่อโทษนะครับ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นงานยังก้าวหน้าไปได้อย่างดีแม้จะมีความอึดอัดอยู่บ้างแต่ภาพโดยรวมแล้วถือว่ายังสำเร็จ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับงานที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมจะได้รับความสำเร็จดีหรือชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสเดินทงเดินทางเพราะงาน เดินทางแล้วรับทรัพย์เดินทางแล้วการเงินโคตรดีเดินทางแล้ว ได้รับสิ่งที่ดีต่างๆนานา ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นรายรับรายจ่ายพอกันเลยได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปแล้วก็ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด การงานขยับก้าวหน้าไปได้ดีมากมักจะต้องทำอะไรแบบรีบๆร้อนๆแบบรวดเร็วต้องทันในช่วงจังหวะเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นช่วงแห่งความเร่งๆรีบๆแต่ก็มีความสำเร็จดี ในเดือนพฤษภาคมนั้นดวงการเงินของชาวลัคนาราศีธนูจะเริ่มขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจริงๆขยับดีขึ้นตั้งแต่ช่วงเมษาแล้วล่ะแต่ช่วงพฤษภาคมเนี่ยการเงินจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีคือมกราคมกุมภามีนาการเงินของชาวลัคนาราศีธนูไม่ค่อยได้อย่างใจเลยรายรับรายจ่ายไม่ค่อยสัมพันธ์กันหงุดหงิดเกี่ยวเรื่องของรายจ่ายรายรับไม่ค่อยเสถียรเท่าที่ควรพอผ่านเข้าเมษาก็ขยับดีขึ้นพอพฤษภานี่แหละเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้น ชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีโอกาสจะได้เงินนะหรือว่ามีโชคดีบางอย่างมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคด้วย ถือว่าการเงินจะแฮปปี้ขึ้นอย่างมากทีเดียวส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองนะครับเดินอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องจุกจิกหงุดหงิดกับแฟนกับคนรัก ชาวธนูเนี่ยคุณเป็นคนที่มีดีเทลรายละเอียดเหมือนกันบางทีคู่ครองทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจแทนที่จะมองข้ามมองผ่านก็กลับจะต้องมีการ พูดถึงทำให้ต่างฝ่ายต่างหงุดหงิดกัน พยายามประสานพยายามคุยกันดีๆนะครับลาภผลการเงินการทองจะดีด้วย เพราะว่าดาวของคุณไปได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะนรักเกณฑ์อุดมเกณฑ์ในเรือนคู่ครอง ฉะนั้นคู่ครองนั่นแหละจะนำพามาซึ่งโชคดี พยายามคุยกันให้ดีไว้ก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะเห็นชัดว่าคู่ครองนำโชคดีในเรื่องการเงินการทองมาให้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีนะ ส่วนธนูที่ยังโสดอยู่โอ้โหกำลังเนื้อหอม มีเพศตรงข้ามมาถูกอกถูกใจ อยากจะมาใกล้ชิด อยากจะมาเกี่ยวข้องกับคุณ แต่ก็ดูให้ดีแล้วกันครับนะครับ บางครั้งบางทีไอ้ดาวที่เดินแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามาเนี่ยเป็นสิ่งทำให้คุณ happy หรือเป็นภาระกันแน่นะชาวลัคนาราศีธนูดูให้รอบคอบกันแล้วก็แล้วกันนะ สุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีนะ สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล